ฮะ คอยมันเจ้าจักบ่ คอยเดี๋ยวนี้คอยมันแผนสูง หูคอยอยู่ฟากจรวดพุ่นมู่เจ้าเว้านี่มันบ่ได้ยินดอกเข้าใจบ่ มันเว้ายัง
ซอยจนบ่สามารถสิแปลได้เนาะ
จังสั้นแล้ว ขั้นขั้นคอยได้สอยแล้วมันเป็นสั้นละ อืม ล่ำเดี๋ยวนี้มันบ่คือแต่เก่า ล่ำคู่มือนะมันสมัยคู่มือเนี่ยยอกยอกแยกแยกฟังบ่ดี สมัยสมัยเก่าโอ้ยล่ำดีที่ม่วนเถอะได้ สมัยแต่เก่า เขาล่ำดีที่แท้เป็นกรเรื่อยเรื่อย แม่นแท้ให้เขาล่ำหลอกของแห่งเป็นตะฟังได้ คู่มือเนี่ยมันเป็นอีหยังมาสมัยใหม่ยอกยอกแยกแยกฟังมาเป็นท่า เหรอ
เราของไปขัดน้องเดี๋ยวไปทำเพลง